วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Camelle ค่ะ โดยวันนี้จะมาแนะนำทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ โดยตัวแรกนะคะก็คือ Camelle Brightening Advanced Serum นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามิน บี สาม น้ำนมอูฐ Nanowhite แล้วก็สารสกัดจากไข่มุกนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยเปล่งปลั่งสดใส แล้วก็ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมออ่อนกว่าวัย แล้วก็ไม่มีริ้วรอยเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยค่ะ มันจะมีความหรูหราสวยงามมาก แล้วก็เนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยก็บางเบาด้วยค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะก็จะเป็น Camelle Brightening Miracle Body Lotion นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำนมอูฐ วิตามิน อี แล้วก็วิตามิน บี สาม ค่ะ โดยตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ขาวกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติ โลชั่นของเขานะคะก็จะขาวเบาบาง แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยค่ะ เกลี่ยเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความขาวกระจ่างใส แล้วก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเทียบให้ดูค่ะ นี่ค่ะแบบนี้เลย แล้วก็หอมน้ำนมมากๆ ชอบมากๆค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ at camelle dot thailand แล้วก็ Facebook แล้วก็ ไอ จี camelle Thailand นะคะทุกคน อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะคะ